สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ ยามเช้านะครับ อากาศก็ดีนะครับ อากาศเย็น เริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วครับ ตอนนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูเห็ดนางรมดำนะครับ นะครับ อยู่ในโรงเรือนนี้นะครับ ที่ผมจะพาไปดู โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นะครับทุกคน เห็ดนางรมดำ ออกแล้วนะครับ หน้าแรกนะครับผม กำลังโตเลย ก็สามร้อยห้าสิบก้อนครับฝั่งนี้ นะครับ โรงเรือนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าออกดีมากนะทุกคน ผมจะพาเพื่อนดูก่อนนะครับ นี่ครับ กำลังโตนะครับ โอ้เยอะมากนะครับทุกคน นะครับ ไปดูกันเลยนี่ ออกสวยงามนะครับ ก้อนเห็ดที่ทำจากฟางข้าวนะครับ นี่ชั้นบนนะครับทุกคน เดี๋ยวดูชั้นกลางนะครับ นี่ นะครับชั้นนี้ นะครับ ดูกันชัดๆเลย ดูกันใกล้ๆเลยนะครับทุกคน อันนี้ตตตรงนี้นะครับที่ไม่มีเห็ดนะครับทุกคนก็ผมเก็บไปแล้วครับเมื่อวาน นี่ครับ ออกดีมาก เยอะมากนะครับทุกคน นะครับ โอเคนะครับทุกคนก็พาทุกคนมาดูนะครับเดี๋ยวทุกคน จะไม่เชื่อผมนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมขี้โม้นะครับ มีแต่ขั้นตอนทำ ตอนทำก้อนแต่ว่าเวลาเห็ดออกไม่เห็นพามาดูเลยนะครับ อันนี้ผมก็พาทุกคนมาดูแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ได้ผลจริงๆนะครับทำจากฟางข้าวนะครับ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเก็บให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับเก็บไม่ง่ายนะทุกคน เห็ด นางรมเราต้องเก็บนี่นะครับเราต้องเก็บสองมือนะครับ เพราะว่าจะแน่นจะเหนียวมากนะครับ นี่ครับ ถ้าเราเก็บเหมือนเห็ดนางฟ้านะครับ เก็บมือเดียวไม่ได้นะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะทุกคน ผมจะเก็บให้ทุกคนดูก่อน แล้วเราจะเก็บช่อนี้นะครับ เนี่ยมันดึงมือเดียวไม่ออกนะทุกคนแน่นมากนะครับ เราต้องโยกนะครับ จับสองมือครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ น้ำหนักดีนะครับ เห็ดชนิดนี้ เดี๋ยวเก็บตรงไหนอีก ผมก็จะเลือกหาดอกโตๆนะทุกคน เดี๋ยวหาดอกโตๆก่อน อืมเดี๋ยวผมจะเก็บช่อนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้เลย นี่ แบบนี้นะทุกคน ได้แล้วครับ สวยงามนะครับทุกคน เดี๋ยวเอาตรงนี้อีก นี่ครับ มันจะเก็บ นี่ นี่ครับทุกคนได้แล้ว ช่อนึงก็เป็นขีดเลยนะครับ ประมาณขีดครึ่งนะ นี่ครับ ตรงนี้ก็เก็บได้นะครับ ชึบ นี่ทุกคน ได้ละ ตรงนี้ก็เก็บได้แล้วครับ แถวนี้เก็บได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ โอ้โห แน่นแน่นทุกคน นี่เก็บมือเดียวอย่างเงี้ยเก็บยากนะครับ โอ้โห ไม่ออกนะครับ ทุกคน โอ้โห แน่นแน่นครับ นี่ได้ละ นี่ครับ ที่ผมบอกว่าจะเหนียวนะครับ ถ้าเราเก็บมือเดียว จะเก็บยากนะครับ โอเค นั่นทุกคน ผมเก็บให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวผมก็จะเก็บ อีกนะครับเก็บ เลือกเก็บดอกโตๆนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็เก็บได้อยู่นะครับ นี่ครับแถวนี้ก็เก็บได้นะครับนี่ ผมจะเลือกเอาดอกแบบนี้นะครับ ก็คือ ลูกค้าผมบอกนะครับบอกมาว่าให้เก็บดอกประมาณนี้นะครับ จะพอดีนะครับ ผมก็เลือกเอา เนี่ยครับมันไม่ออกนะครับทุกคน เนี่ย โอ้โห ดึงยาก ได้แล้ว นี่ทุกคน มาดู นี่ครับ <laughs> ช่อใหญ่มากทุกคน นี่ เห็ดทำจากฟางข้าวนะครับ ออกดีเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปเก็บต่อกันนะครับเดี๋ยวจะได้แพ็คใส่ถุงส่งลูกค้านะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับนะครับทุกคน มีอะไรเดี๋ยวใหม่ๆเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ